สนับสนุนโดยง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง
เย้แล้วเราก็ถึงตรงนี้แล้วนะคะ
อืม
คือตรงนี้สะพานพุทธนั่นเองแต่เราจะบอกว่าที่ที่เราพาอากิโกะมาเนี่ย
โอ้ อ่ะฮะ
มันไม่ได้แบบธรรมดาเบ้ๆอย่างแบบสะพานพุทธแน่นอนมันมีอะไรที่น่าตื่นเต้นกว่านั้น
เอาเหรอนึกว่าจะจะพามาเดินบนสะพานอะไรอย่างนี้
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ มันมีอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นกว่านั้น
โอเค
อ่า
งั้นเดี๋ยวพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่า
ไปกันเลยเย้ และนี่แหละค่ะคือหนึ่งในจุดหมายที่เราจะไป นี
อื่
ที่เราพามารู้จักไหม
ม รู้จักโบสถ์นะคะซานตาครูซคอนแวนต์นั่นเองไอ้ก็เคยมาครั้งหนึ่งนะแบบว่าข้างในนี่แบบสวยมากๆเล่
ใช่แล้ว อืม ใช
ย
ถูกต้อง
อ่าซึ่งโบสถ์แห่งนี้นะคะก็เป็นโบสถ์นะของชาวคริสต์นิกายนะคะโรมันคาทอลิกนั่นเอง
ใช่แล้ว
ซึ่งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้พระราชทานที่ดินปีพศ สองพันสามร้อยสิบสอง ให้ชาวโปรตุเกสที่อพยพหนีภัยมาจากกรุงศรีอยุธยาให้เข้ามาตั้งถิ่นฐานและสร้างโบสถ์ขึ้นเป็นศูนย์กลางของชุมชนนี้ มีลักษณะสถาปัตยกรรมแบบนีโอคลาสสิกและเรเนซองส์และข้างโบสถ์แห่งนี้พิเศษที่สามารถตีเป็นเพลงได้ด้วย
โอ้โห รู้เรื่องฝรั่งดีขนาดนี้รู้จักขนมฝรั่งหรือเปล่า
อ่ะฮะ ขนมฝรั่งอะไรอะแบบมาการองอะไรอย่างงี้เหรอ
ไม่ใช่ อันนี้เขาเรียกว่าขนมฝรั่งกุดีจีนหรือว่าที่เรียกสั้นๆว่าขนมไข่นั่นเอง
อุ้ย เป็นยังไงอะไม่เห็นเคยได้ยินเลยโอ
จริงเหรอ งั้นวันนี้เราพาไปดู
โอเคโอเคไปดูกันเย้
โอเคไปดูกันเลย
เย
ตอน้นี้นะคะเราก็มาอยู่ข้างหน้าร้านนะคะ เป็นหนึ่งในร้านของชุมชนที่ทำขนมกุดีจีนแล้ว
ใช่แล้วนะคะชื่อว่าร้านหลานแม่เป้านั่นเอง
ถูกต้องแล้วค่ะ เราต้องเข้าไปดูว่าแบบร้านนี้เนี่ยมีจุดเด่น
อืม
ของขนมกุดีจีนยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวตามเราไปดูเลยค่ะ
ใช่แล้วตามมาเล ย โอ้โห อันนี้คือวิธีเอาขนมออกมาจากตัวแม่พิมพ์ใช่ไหมคะ
ขนม ค่ะ
และนี่คือจุดเด่นของขนมกุดีจีนที่นี่คือยังไงคะเพราะว่า
ขนมนี่มันเป็นเก่าแก่ดั้งเดิม
อื
แล้วเรายังใช้
ม
อ่า
ค่ะ
การทำแบบ แบบเดิมๆ
อ๋
คือ
ดั้งเดิมเลย
อ
ยังไงคะ
เราไม่มีการประยุกต์หรือเปลี่ยนแปลงอะไร
อ๋อ
อ๋อ คือเหมือนใช้เตาถ่านใช่ไหม
สูตรก็สูตรเดิม
สูตรเดิมใช้เตานี่
คะ
เราใช้เตาถ่าน
อืม อ๋อ แต่ว่าถ้าเป็นแบบว่าที่อื่นอาจจะแบบใช้เตาแบบเตาสมัยใหม่อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อ แต่พอเตาถ่านแล้วมันหอมจริงๆ
ใช่ มันหอมมากเลยอ่ะ น่าทานมากเลยโหพูดขนาดนี้แล้วเรา
อ๋อ อยากชิมจัง
อยากจะลองชิมบ้างแล้วอะค่ะ <laughs> ไปชิมกันดีกว่านะคะ
ไปชิมเลยชิมเลยได้ไหมคะ
ลองดูได้
ค่ะ เย้ เย้ เราจะได้ชิมกันแล้วนะ
ใช่แล้วค่ะขนมกุดีจีนของร้านหลานแม่เป้านะคะห้อมมากเลยเนาะ
ใช่แล ว อืมใช่เดี๋ยวชิมกันดีกว่า
มาเดี๋ยวขอชิมก่อน
ก็จะเป็นแบบกรอบนอกนุ่มใน
อืม
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะ <chuckles>
มันกรอบนอกนุ่มในจริงๆ
จริงๆ
ข้างในนุ่ม ข้างนอกกรอบ
เนี่ยค่ะตรงเนี้ยจะเป็นแบบที่กรอบๆหมด
อืม
กรอบสีน้ำตาลเข้ม
เลยแล้วตรงนี้จะนุ่ม
อืม
ๆอ๋อ
อืมอร่อยมาก
อร่อยมากจริง
ต้องมาลองชิมกันนะ ยังไงเดี๋ยวให้พี่ช่วยฝากร้านหน่อยค่ะ
ๆค่ะ
ร้านหลานแม่เป้านี่อยู่หลังโบสถ์ซานตาครูซค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ใกล้ๆกับ เอ่อ เป็นของชุมชนกุฎีจีนค่ะ
ค่ะ
เปิดทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่อ่า
อืม
สิบโมงถึงสองทุ่ม
ค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ ยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะใครสนใจก็ไปทานได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ ใช่แล้ว อร่อยมากๆ
และนี่นะคะก็คือร้านทำขนมกุดีจีนนะคะอีกหนึ่งร้านเนาะในชุมชนที่ทำขนมกุดีจีนนะคะร้านนี้มีชื่อว่าร้านป้าเล็กนั่นเอง้
ใช่แล ว โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะว่าจะเป็นยังไง
ค่ะ เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่อพี่อะไรคะ
ขอเดินหน่อย
อ่าชื่อบิ๊กครับ
พี่บิ๊กนะคะ
พี่บิ๊กค่ะและอย่างนี้เนี่ยร้านนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างเพราะตรงนี้เป็นชุมชนที่ทำกุดีจีน
อ่า
เหมือนว่าจะกรอบนอกนุ่มในแล้วก็เป็นขนม
อ่า
อีกอย่างหนึ่งอีกชนิดหนึ่งที่ว่าไม่มีว่าไหนทำแน่คือขนมหน้านวล
ขนมหน้านวลอ๋อ
อ๋อคืออันเนี้ยมีแบบขายทั้งกุดีจีนแล้วก็ขนมหน้านวล
ใช่ครับ
อ๋อ
ชอบกินขนมหน้านวล อันนี้ก็ชอบ
<laughs> หอมมากเลยยืนอยู่ตรงนี้นี่คือเขากำลัง
ใช่
อ่าอันนี้คือ
โรยลูกเกดอยู่นะ
หยอดหน้าครับหยอด
อ๋อเออ
แต่ว่าแอบสังเกตเห็นว่า
แล้ว
นี่
นอกจากลูกเกดแล้วยังมีผลไม้แห้งอย่างอื่นด้วย
อื่น
อ่า
อันนี้คือแบบมีลูกเกดแล้วก็มีอะไรบ้างอะคะช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมเอ่ย
อ่า นี่นะครับ
ค่ะ
สีขาวก็จะเป็นฟักเชื่อม
ค่ะ ผักเชื่อม
ส่วนสีแดงก็
อ๋อ
ค่ะ
จะเป็นมะเขือเทศนะครับ
มะเขือเทศด้วยเหรอคะ
โอ้มะเขือเทศโหยเดี๋ยวเรามาชิมกันเถอะจีนน่ากินมากๆเลย
ได้ได้ได้ต้องแบ่งครึ่งแล้วเนี่ยอันใหญ่ขอบคุณค่ะนี
เย้เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะเฮ้ยแปลกมากอ่ะคือ
่
มะเขือเทศมันเข้ากับมันเข้ากับขนมได้แบบดีมากๆอ่ะ
ก็กินตรงเอาเนี่ย ฟักเชื่อมมันทำให้แบบตัวขนมอ่ะมันรู้สึกแบบหอมหวานมากขึ้นอีกอร่อยมากเลย
แต่รสชาติรสชาติแบบดูไม่รู้เลยว่าเป็นมะเขือเทศเนาะเหมือนขนมแบบอีกอย่างหนึ่งเลยอะค่ะโอเคค่ะยังไงเดี๋ยวให้
ใช่ใช่ อืม
พี่บิ๊กนะคะช่วยฝากร้านหน่อยค่ะ
อ่าสำหรับขนมฝรั่งกุดีจีนนะครับ
ค่ะ
อ่าของร้านป้าเล็กนี้อ่ามีทั้งแฟนเพจใน
ค่ะ
Facebook เว็บ Facebook นะครับ slash ขนมฝรั่งกุดีจีนเลยเขียน
ค่ะ โอ้
อืมขนม
ตรงตัว
ค่ะ
ฝรั่งกุฎีจีนเป็นภาษาอังกฤษเป็น
ใช่ใช่ ใช่ครับภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เป็นอ่าศูนย์แปดหกครับ
ค่ะ
เก้าแปดสองสามเจ็ดสามห้าครับเป็นเบอร์ของป้าเล็กโดยตรง
ค่ะ อ๋อ ได้
อ๋อ
ค่ะยังไงวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่เล็กมากๆเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อร่อยมากเลย เย้และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอีกหนึ่งร้านแล้วนะคะชื่อว่าร้านธนูสิงห์นั่นเองนะคะซึ่งเราก็อยู่กับพี่เจ้าของร้านค่ะนั่นก็คือพี่โป้งนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะก็ต้องถามแบบประวัติความเป็นมาของร้านว่าทำมานานแค่ไหนแล้วคะ
อืม
อ่าปัจจุบันพี่พงษ์เป็นทายาทรุ่นที่ห้าของร้านธนุสิงห์
โอ
รุ่นที่ห้าเลยเหรอ
นะครับ ครับ
้
คะอย่างนี้ก็
ผมใช่ครับ
ทำมากี่ปีแล้วอะคะประเมินคร่าวๆค่ะ
อ่าถ้าทำสืบต่อกันในสายตระกูลนะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะยาวนานเป็นร้อยปีแล้วล่ะนะ
โอ
ร้อยป
้เป็นร้อยีปีเลย
ครับน่าจะหนึ่ง
สุดยอด
นานมาก
ร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปีโดยประมาณ
อยากจะรู้ว่าอย่างนี้แล้วมีเคล็ดลับอะไรบ้างคะถึงแบบว่าอยู่มายาวนานมากแบบถึงรุ่นที่ห้าเลยอะไรอย่างงี้
เอ่อก็คิดว่าสำหรับที่ร้านนะนะครับก็เราจะทำเป็นสูตรโบราณเลยแล้ว
ค่ะ
ธรรมชาติค่ะ
ก็ ใช้ส่วนผสมสามอย่างจากธรรมชาติเท่านั้น
อ๋
ค่ะ
แม้แต่เอ่อแม้กระทั่งตัวน้ำตาลทรายเองเนี่ย
อ ค่ะ
ที่ใช้ในปัจจุบันเราก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายซึ่งไร้สารฟอกขาว
ค่ะ
โอ
ด้วย
อ๋อคือทุกอย่างแบ้บเป็นออร์แกนิกธรรมชาติ
ทุกอย่างคือธรรมช
ครับถึง
มา
าติ
ตัวเขาจะสูตรเนี่ยมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาก็
กเลย ค่ะ
ค่ะ
เถอะแต่ว่ามันก็เหมาะกับทุกยุคทุกสมัยเพราะว่ามีคนที่อยากดูแลสุขภาพตัวเองมาตลอดทุกยุค
อืม ใช่ใช่อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วอันนี้คือ รางวัลอะไรคะเห็นได้รางวัลแบบเยอะแยะ
ใช่เห็นแบบเยอะมาก
ก็เราก็
มากมายเลย
เลยพี่โป้ง
จะเป็น หนึ่งของดีประจำเขต
อ๋อ
อ๋อคือโอท็อป
ครับเราก็
ก็จะเป็นโอ
ใช่ไหม
ใช่
ท็อป
คะ
ครับก็เป็นของดีเขตธนบุรีอยู่ในโครงการโอท็อปตั้งแต่ปีแรกเป็นต้นมาเลยนะครับได้รับรางวัลสี่ดาวใช่
โอ้ก็อยู่มาเรื่อยๆเลย อ
อื
ื น่าทานมากเลยค่ะ อย่างนี้ขอลองชิมเลยได้ไหมคะ
ได้เลยครับเชิญเลยครับ
เป็นชิ้นใหญ่
ตอนที่บิเนื้อมา
ค่ะ
ค่ะ
ดูนะครับให้สังเกตว่าเนื้อที่ไม่ใช้ผงฟูเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
อืม
คือเนื้อเนี่ยข้างในเขาจะออกแน่น
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็
แน่นแน่น
จะแน่นกว่า
ฟองอากาศจะน้อย
จริง โอ
โอ้โห
ครับ
้
แล้วก็เอกลักษณ์ที่สำคัญที่สุดเลยของขนมฝรั่งกุดีจีนที่ขนมเค้กหรือว่า
ดม หอมจัง ค่ะ
ค่ะ
ขนมไข่ที่อื่นทำแล้วไม่เหมือนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือความกรอบนอกและข้างในแน่นนุ่มนั่นเอง
อืมอืม
อืม
อืม
อร่อยอ่ะ
อร่อยมากแน่นจริง
ครับจะเป็นเนื้อเค้กสูตรโบราณแท้ๆครับเป็น
ใช่
ค่ะ
basic เค้กเลย
และอย่างนี้ถ้าชอบมากขนาดนี้สามารถซื้อจากที่นี่ได้เลยไหมคะ
อืม
ได้ครับที่นี่ก็จะมีเหลือจำหน่ายไว้ให้อ่าคนที่มาท่องเที่ยวชุมชนด้วยครับผม
อ๋อ อืม อย่างนี้นะคะเราต้องขอซื้อกลับไปฝากที่บ้านสักหน่อยหนึ่งแล้วนะคะพี่โป้งยังไงนะคะวันนี้นะคะฝากให้พี่โป้งเนี่ยฝากร้านด้วยละกันค่ะ
ใช่แล้ว
เชิญชวนนะครับ
ค่ะ
ทุกท่านให้มาเที่ยวนะครับท่องเที่ยวชมในชุมชนกุฎีจีนซึ่งเป็นชุมชนเก่าแก่แห่งหนึ่งเลยในกรุงเทพนะครับมีความหลากหลายทั้งเชื้อชาติวัฒนธรรมศาสนานะครับและก็ยังมีพวกวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยหลงเหลืออยู่ในชุมชนเยอะแยะมากมาย
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
เลยนะครับการทานขนมอบให้อร่อยที่สุดต้องมาทานที่ที่ที่อบเลย
ค่ะ อ๋อจริงใช่
นะครับก็อยากจะเชิญชวนให้มาเที่ยวชุมชนกุฎีจีนกันเยอะๆ
ค่ะ
นะครับก็พูดง่ายๆว่าไทยทำไทยใช้นะครับเที่ยวเมืองไทยไทยเจริญ
อ๋อ
ใช่แล้ว
ยังไงนะคะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่โป้งมากๆเลยนะค
ขอบคุณค่
ครับครับยินดีครับขอบคุณค
ะขอบคุณค่
ะเดี๋
รับ
ะ
ยวเราต้องขอไปแบบแอบทานแล้วก็ไปซื้อเนาะอร่อยมาก
ใช่แล้ว <chuckles>